สำหรับต่อไปนี้ ก็จะได้นำเอามหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งเป็นหลักสูตรสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนแก่บรรดาแต่พุทธบริษัท มาสอนแทนกรรมฐาน40หรือว่าวิสุทธิมรรค ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เป็นการเปลื้องความสงสัยของบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายและบรรดาพโยคาวจรทั้งหลาย เมื่อมีคนนั้นหลายเคยคิดอยู่เสมอว่าสำหรับวิสุทธิมรรคไม่ใช่พุทธพจน์บทพระบาลี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเอง เป็นเรื่องของพระพุทธโฆษาจารย์ แต่ความจริงพระพุทธโฆษาจารย์ก็เป็นอรหันตปฏิสัมภิทาญาณ เมื่อท่านนำมาสอนแล้วก็ไม่ได้ผิดพระพุทธพจน์บทพระบาลีในตอนไหน เป็นแต่เพียงว่าท่านเป็นผู้รวบรวมเข้ามาเท่านั้น เพื่อป้องกันความแคลงใจจึงของดกรรมฐาน40ไว้ก่อน จะขอนำเอามหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่บับที่เรียกว่ากายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่ง เวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่ง จิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่ง และก็ธรรมานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่งมาสอนกับท่าน แนะนำกัน คำว่าสอนและคำว่าแนะนำของบรรดาท่านหลายโปรดรับทราบ จงอย่าคิด ว่าคำสอนทั้งหมดนี่เป็นความรู้ของผม ก็ให้ถือว่าความรู้ที่นำมาแนะนำกันนี่เป็นความรู้ของที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ แล้วก็จงอย่าถือคณะอย่าถือเพศอย่าถือสาย ว่าฉันเป็นลูกศิษย์ของคนนั้นเป็นฉันเป็นสายของคนนี้นี่มันเป็นเรื่องของกิเลส จะเป็นใครก็ช่างถ้าท่านสอนได้แล้วก็สอนเอาว่าธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนถือว่าใช้ได้หมด แต่ก่อนนี้ท่านทั้งหลายจะศึกษาหรือปฏิบัติในข้อใดในกรรมฐานบทใดก็ตาม ขอเตือนไว้ว่าจรณะ15ซึ่งเป็นความประพฤติควรจะประพฤติให้ครบถ้วน แล้วก็ใคร่ครวญในบารมี10ให้เป็นปกติ ถ้ากำลังใจมันท้อถอยก็ใช้อิทธิบาท4เข้าควบคุม ถ้าจรณะ15ก็15ก็ดีบารมี10ก็ดีอารมณ์จิตของท่านบกพร่อง ก็แสดงว่าท่านทั้งหลายจะต้องเป็นเหยื่อของอบายภูมิ เพราะว่ามีกำลังใจไม่ครบถ้วนในฐานะที่เป็นศากยบุตรพุทธจิโนรสหรือเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคล เพียงแค่มีจรณะ15ครบถ้วน จำบารมี10ได้ก็ยังดีไม่พอ ยังจะต้องปฏิบัติสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้ได้ครบถ้วนด้วย ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายก่อนจะหลับหรือว่าก็เมื่อตื่นใหม่ๆจงทบทวนจรณะ15และบารมี10ประการ ว่าสิ่งใดในทั้ง25ประการนี้เราบกพร่องบ้าง แล้วก็ตรวจดู อิทธิบาทสี่ว่าเราบกพร่องบ้างหรือเปล่า ถ้าบกพร่องก็แสดงว่าเราเป็นผู้ขาดทุนในวันนั้น แล้วก็พยายามตั้งใจรวบรวมกำลังใจรักษาจะได้ว่าคิดว่าจะรักษาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดให้อยู่ครบถ้วนตามกำลังใจของเราให้ได้ อย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นศากยบุตรพุทธจิโนรสและเป็นการสมควรกับคำที่ใช้ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกหิตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หรือกับคำที่ภาษาลีบุตรแนะนำว่าเราบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อ นี้ต่อไปเราก็หาทางดับกิเลส ดับมากไม่ได้เราก็ดับทีละน้อยค่อยๆดับ ถ้าเราค่อยๆดับแล้วก็ดับบ่อยๆกิเลสมันก็ดับหมดเหมือนกันส่วนใดที่ดับไปแล้วก็ให้ดับไปเลยจะไม่เกิดขึ้นมาใหม่ <coughs> ตอนนี้ไปก็จะขอเอากรรมฐานมหาสติปัฏฐานสูตรในกายานุปัสสนาบทต้น ที่เรียกว่าอานาปานบัพมากล่าวกับบรรดาท่านทั้งหลาย ทั้งนี้เพื่อกันความเฝือ เพื่อกันความสงสัยขอบาลีมาอ่านให้ฟังก่อน เต็งกล่าวในตอนนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย <coughs> นี่เป็นสำนวนบาลีอาจจะฟังไม่เข้าใจชัดนัก ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายภายในกายเนืองๆอยู่ อย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนที่ว่างเปล่าก็ดี นั่งคูบัลลังก์คือขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าคือมีสติอยู่เสมอ ย่อมมีสติ และว่าย่อมมีสติหายใจเข้า ย่อมมีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หรือเมื่อว่าเมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น หรือหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมสำเนียกดังนี้ว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมหายใจ ทั้งปวง คือหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้กองตลอดกองลมหายใจทั้งปวง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขารคือลมหายใจเข้าลมหายใจออก คือลมอัสสาสะปัสสาสะที่เรียกว่าลมหายใจเข้าก็คือว่าหายใจออกนั่นเอง ย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจออก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้อันนี้ฉันใด นายช่างกลึงหรือว่าลูกมือของนายช่างกลึงผู้ฉลาด เมื่อชักเชือกกลึงยาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราชักเชือกกลึงยาว เมื่อชักเชือกกลึงสั้นก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราชักเชือกกลึงสั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุก็ฉะนั้นนั่นเหมือนกัน เมื่อให้ใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราให้ใจเข้ายาว หรือว่าให้ใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราให้ใจออกยาว เมื่อให้ใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจเข้าสั้น หรือเมื่อให้ใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจออกสั้น ย่อมสำเนียกว่าเราจะเป็นผู้กำหนด รู้ตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงให้ใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงให้ใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจออก ดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกาย เป็นไปภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นไปในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้น ทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ทั้งหมด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอย่างนี้ นี่สำหรับใน อานาปานบัพคือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ตามที่เอาพระบาลีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาไหว้ท่านฟัง ทั้งนี้ก็เพื่อกันบุคคลทั้งหลาย ที่จะมาโมเมบอกว่าเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรกองนี้เนี่ยผมเป็นคนตั้งขึ้นเอง ความจริงเรื่องอย่างนี้นะผมตั้งไม่ได้แต่ผมตั้งขึ้นเองสร้างขึ้นเองได้ผมก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ ถ้าผมเป็นพระพุทธเจ้าได้ผมก็ไม่มานั่งอยู่เวลานี้ให้มันลำบาก ผมก็ไปนิพพานแล้วสบาย ถ้าในความจริงความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ความรู้ของผม ขอท่านทั้งหลายได้โปรดทราบว่าเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า นี่สำหรับในอานาปานุสติและอานาปานบัพ ในกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานนี้ ถ้าฟังกันดูให้ดีแล้วพระพุทธเจ้าจะสอนทั้งสมถะและวิปัสสนา เข้าใจไว้ด้วยนะ ในความจริงอานาปานบัพนี่เป็นของสำคัญมาก เป็นการทรงอารมณ์ป้องกันความฟุ้งซ่านของจิต ถือใจความสั้นๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่า เวลาที่เราหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า มีสติ สติก็หมายความรู้อยู่ไม่ลืม เวลาหายใจออกก็รู้อยู่ว่าหายใจออก เวลาหายใจเข้ายาวหรือสั้น เวลาหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ นี่ท่านบอกว่าเราจะเป็นผู้มีสติรู้กองลมหายใจเข้าหายใจออกทั้งหมด หมายความว่าลมที่หายใจเข้ายาวเท่าไหร่เรารู้ หรือว่าสั้นเท่าไหร่เราก็รู้ หายใจออกยาวหรือสั้นเท่าไหร่เราก็รู้ เป็นอันว่าให้ทรงกำหนดเอาจิตเข้าไปจับลมหายใจเข้าหายใจออกไว้ให้เป็นปกติ เมื่อเราสามารถทรงอารมณ์รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกได้เป็นปกติก็ชื่อว่าจิตเราทรงสมาธิ แต่ว่าท่านทั้งหลาย เรื่องอานาปานุสติกรรมฐานเป็นการป้องกันอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ถ้าเราพูดกัน ก็เห็นว่าจะเป็นของไม่ยาก แต่เวลาที่ปฏิบัติจริงๆก็ไม่ยากแต่ว่ามันไม่ง่าย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามีสภาพคบกับอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านมาสิ้นนานรับนับเป็นแสนแสนกับและเป็นอสงไขยอสงไขยกับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาตินี้ทั้งชาติ เราปล่อยเวลาให้ร่วงเลยมาตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้กี่วันแล้ว เราก็ไม่เคยควบคุมอารมณ์ลมหายใจเข้าหายใจออกเลย รวมความว่าเราไม่ยอมใช้สติสัมปชัญญะที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เรามีกันอยู่เป็นปกติถ้าขาดเมื่อไรมันก็ตายเมื่อนั้น ไม่ต้องถือว่าเป็นการเว้นสักวันสองวันเราจะเว้นแค่ชั่วขณะหนึ่งมันก็ไม่มี เป็นอันว่าลมหายใจเข้าหายใจออกนี่มีอยู่กับร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าว่าเรา ไม่เคยสนใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราเป็นคนมีสติหยาบ มีอารมณ์หยาบ ไม่สนใจกับลมหายใจเขาออกซึ่งมีความสำคัญ นี่องค์สมเด็จพระทรงท่านจึงแนะนำใหม่ให้ใช้อารมณ์ให้มันดีขึ้น คือบางทีท่านทั้งหลายจะไม่คิดว่าก็มันให้ใจของมันอยู่แล้วจะไปรู้มันทำไม นี่เรารู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะให้มันดี และคนใดถ้ามีสติสัมปชัญญะสมรการหรือว่ามีสติสมบูรณ์แบบคนนั้นเขาเรียกกันว่าพระอรหันต์ นี่พระพุทธเจ้าที่สอนให้เรา กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเพื่อสติจับอยู่ว่าเวลานี้เราหายใจเข้า เวลานี้เราหายใจออก เราหายใจเข้ายาวหรือสั้นเราหายใจออกยาวหรือสั้น ก็เพื่อให้เราฝึกการทรงสติให้สมบูรณ์นั่นเองเพื่อความเป็นพระอรหันต์ นี่ความสำคัญในเวลาฝึกมันมีอยู่ ว่าเวลาทำจริงๆในด้านอานาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นของหนัก อาตมาเองก็รับรองว่าหนัก แต่ถ้าว่าถ้าเราไม่ทิ้งวิริยะอุตสาหะ ก็เห็นว่าไม่หนักเหมือนกัน วิธีที่เราจะทำเราจะบังคับจิตให้มันทรงอารมณ์เป็นสมาธิรู้ลมเข้าลมออกตลอดเวลานั้นมันไม่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีผ่อนสั้นผ่อนยาว อย่างตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเหมือนกับเรา ฝึกม้าพยศ ตามธรรมดาม้าที่มีกำลังกล้ามีความดื้อ ถ้ามันไม่พยศเราก็บังคับมันได้ใช้มันได้สะดวก เวลาที่มันพยศขึ้นมาจริงๆมันไม่เอาไหนบังคับมันไม่ได้กำลังมันก็ดีเราก็สู้มันไม่ได้ นี่เรื่องอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตที่จะบังคับด้วยอานาปานุสติก็เช่นเดียวกัน ท่านกล่าวว่าในขณะใดเมื่อพบอาการพยศของอานาปานุสติเข้าคือสติไม่สามารถจะคุมอยู่ ท่านแนะนำไว้สองวิธีว่าถ้าไม่ไหวจริงๆให้พักเสียก่อน นอนให้สบาย หรือเที่ยวให้สบาย จิตใจมันจะคิดยังไงปล่อยมันไปตามอารมณ์อย่าฝืนถ้าไม่ไหวจะฝืน ถ้าฝืนเป็นบ้าแน่แล้วจะมาโทษกันไม่ได้ จะเป็นโรคประสาท ได้แนะนำกันมาแล้วว่าส่วนสุดสองอย่างที่เรียกกันว่าอัตตกิลมถานุโยคจงอย่ามีในคณะของเรา ถ้าใครต้องเสียสติมีเป็นโรคประสาทเพราะเจริญกรรมฐานผมจะไม่รับรองไม่รักษาไม่ยุ่งโดยเด็ดขาด เพราะเตือนแล้วไม่ปฏิบัติตามอยากจะบ้าก็เชิญบ้าไปจะไม่ยอมรักษาไม่ยอมเกี่ยวข้อง แนะนำแล้วมันหนักมันไม่ไหวก็เลิกพักเรายังมีวันมีเวลา เมื่ออารมณ์สบายก็มาเริ่มใหม่ เวลาเริ่มก็อย่าใช้เวลาให้มากนักใช้เวลาน้อยๆกะเอาชนะเป็นสำคัญ คำว่าชนะก็หมายความใช้เวลาให้น้อยในช่วงระยะเวลาน้อยๆเราจะพยายามรู้ลมเข้าลมออกรู้ลมสั้นลมยาว ใช้เวลาให้สั้นในเวลานั้นจะไม่ยอมให้จิตฟุ้งซ่านเด็ดขาดจะให้ทรงอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการ ถ้ามันเป็นไปโดยสะดวกไม่ได้ก็บังคับมัน นี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าบังคับไม่ได้จริงๆเหมือนกับม้าพยศ ก็กอดคอมันถือแส้ไว้ปล่อยมันวิ่งไป จับบังเหียนมันเข้าไว้ปล่อยให้มันวิ่งไปตามอัธยาศัย มันวิ่งไปวิ่งไปพอหมดแรง ไม่สามารถจะพยศได้แล้วก็บังคับให้เข้าจุดตามทางที่เราต้องการได้ ข้อนี้มีประมาณชั้นใดไม่จิตซ่านก็เหมือนกัน ถ้าซ่านจริงๆเอาไว้ไม่ไหวก็คิดปล่อยมันอยากจะคิดอะไรก็เชิญคิด เคยฝึกมาแล้วเคยทดลองมาแล้วมีผลดีมาก มันจะคิดจริงๆก็ไม่เกิน20 นาทีไม่เคยถึง พอมันเลิกคิดตอนนี้เราเริ่มจับลมหายใจเขาออกมันจะทรงเป็นฌานดิ่งมีอารมณ์สงบสงัด นานยังตั้งครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงแล้วถึง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงมันยังไม่ถอนตัว ในการนี้การทรงอารมณ์ดีของจิตในด้านสมถภาวนาก็จงอย่าถือว่ามันจะดีเสมอไป บางวันก็ดีบ้างบางวันก็เลวบ้างนี่เป็นของธรรมดา นี่เป็นว่าในเรื่องของอนาปานบัพ ในด้านสมถภาวนา ก็ไม่มีอะไรมากนี่ท่านแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก็อธิบายมันก็พอจะเข้าใจ ก็ขอให้ตั้งใจฝึกกันให้ได้ก็แล้วกัน ตอนนี้มาในตอนท้าย ท่านควบวิปัสสนาญาณไว้ด้วย เมื่อเราทรงอารมณ์ในด้านอานาปานุสติกรรมฐานพอมีจิตสบายตามสมควรคือมีสภาวะทรงอยู่ได้บ้าง เราก็มาพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณ ท่านกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้างนี่หมายความว่าพิจารณากายเราเองบ้าง พิจารณากายบุคคลอื่นบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในและภายนอกคือพิจารณากายเราด้วยพิจารณากายบุคคลอื่นด้วยเปรียบเทียบกัน น้อมเข้ามาว่ามันมีสภาพเหมือนกัน ท่านกล่าวว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นบ้าง ว่าตามธรรมดาร่างกายของคนเราและสัตว์มันก็มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น นี่เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย และต่อไปท่านบอกว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง นี่ให้เราใช้ปัญญาหาความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันมีสภาพไม่ทรงตัว เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าดูร่างกายของเราไม่ถนัดก็ดูร่างกายชาวบ้าน ที่ว่าเกิดก่อนเรา หรือว่าเกิดพร้อมเราหรือว่าเกิดที่หลังเรา ว่าร่างกายมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างหลังจากความเป็นเด็กเล็กมันก็มาเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่ก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาว จากเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มาเป็นคนแก่ นี่มันเป็นธรรมดาร่างกายมันเสื่อมไปเป็นปกติอย่างนี้เป็นของธรรมดา ที่ถือว่าให้ถือว่าเป็นธรรมดาก็หมายความว่าไม่ยึดมั่นมันว่าเราจะต้องเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา เราจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา ถ้าว่าอย่างนั้น มันจะต้องเดินเข้าไปหาความเสื่อมหาความสลายตัวเป็นปกติ แล้วกล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาว่าคือมันมีทั้งความเกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งความเสื่อมไปภายในกายนี้บ้าง หรือว่ามีสติเรียกว่า หรือว่ามีสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักแต่ว่ารู้อยู่ ท่านี้หมายความว่าไอ้การที่มีร่างกายเนี่ย จะเป็นกายเราก็ดีกายเขาก็ดี เป็นกายที่บุคคลเนื่องถึงกันคือกายเราผู้เป็นสามีกายเขาที่เป็นภรรยา นี่กายเราผู้เป็นภรรยากายเขาซึ่งเป็นสามีกายของเขาที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลน เป็นเพื่อน ทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติ และท่านแนะนำว่าเธอจงอย่าเอาจิตเข้าไปติดในกายนั้น ให้พิจารณาว่าไอ้ร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราที่เรามองเห็นอยู่ก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้น คือว่าเอาจิตอย่าจิตใจเข้าไปผูกไปพันมัน อย่าไปยึดถือว่ามันจะเป็นเราจริงเป็นของเราจริง ว่าเราจะต้องอยู่กับมันมันจะต้องอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย ท่านว่าอย่างนี้นะ จำไว้ให้ดี ว่าเราจะต้องไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย เรามีความรู้สึกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปในที่สุด เราจะไม่เอาจิตไปคิดว่าเราจะอยู่กับมัน เราจะมีความรู้สึกว่าไอ้ร่างกายประเภทนี้มันก็สักแต่เพียงแค่มีขึ้นมาเท่านั้น แล้วไม่ช้ามันก็ต้องสลายตัวไป ท่านว่ายังไงต่อไปท่านบอกว่า เพียงแต่สักแต่ว่า ร่างกายเป็นที่อาศัย เป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเท่านั้น เราจะไม่ติดอยู่ในมันตลอดกาลตลอดสมัยเป็นวางภาระในร่างกายเสียนี่เป็นสกายทิฏฐิสกายทิฏฐินะตัวนี้นะตัวตัดความเข้าถึงความเป็นอรหันต์ ก็ได้กล่าวแต่ว่าย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ด้วย นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราแล้ว ของในโลกนี้ทั้งหมดไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เราก็ไม่ถือว่าอะไรมันเป็นเราเป็นของเราทั้งหมด แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถือว่าเป็นทรัพย์เป็นสิ่งของเราเราจะมีสิทธิ์ใช้มีสิทธิ์บังคับมี อำนาจเป็นเจ้าของมันก็เฉพาะขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น ในเมื่อเราตายไปแล้วเราก็หมดสิทธิที่จะต้องใช้มัน ท่านกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอย่างนี้ ผมก็ขอแถมมีนิด ว่าหากว่าท่านนั้นหลายพิจารณาอยู่ทั้งหลายอย่างนี้ไปเรื่อยๆคำว่าเนืองๆหมายความเป็นปกติ ไม่ขาดสาย จิตใจของเราก็จะหมดจากความรู้สึก ที่ติดอยู่ในความโลภ ที่ติดอยู่ในความรักติดอยู่ในความโกรธติดอยู่ในความหลง เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราโลภมันก็เป็นวัตถุของโลก ที่เรารักมันก็เป็นวัตถุของโลก ที่เราก็โกรธก็เนื่องจากวัตถุของโลกซึ่งมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ที่เราหลงก็มันเป็นวัตถุของโลกในเมื่อวัตถุทั้งหลายซึ่งมีร่างกายเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี หรือวัตถุทั้งหลายอย่างอื่นก็ดีซึ่งเราไม่ติดมันเสียแล้วความโลภมันก็หมดไป ความรักมันก็หมดไปความโกรธมันก็หมดไปความหลงมันก็หมดไป นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียว ขึ้นต้นด้วยสมถะและก็จบด้วยอำนาจวิปัสสนาญาณ ถ้าบรรดาทุกท่านใช้กำลังจิตอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าเจริญเพียงแค่อานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวก็เป็นอรหันต์ได้ อรบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายเวลาที่จะคุยกันแนะนำกันก็หมดเสร็จแล้ว ต่อจากนี้ไปขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้นั่งก็ได้ตามอัธยาศัย จงพิจารณาไปตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา จะเป็นไปตามแนวของพระเรวัตหรือว่าตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตรที่กล่าวมาในอานาปานบัพก็ได้เป็นไปตามความประสงค์ จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควร